สวัสดีค่ะวันนี้ก็มาพบกับช่องนายหัวยา Lifestyle เหมือนเดิมนะคะวันนี้ก็มาพบกับป้าเอียดคนเดียวเพราะว่าพี่นายหัวต้องทำงาน วันนี้ป้าเอียดจะพามารีวิวบอนสีชนิดไหนก็ลองตามไปดูกันได้เลยนะคะ วันนี้ป้าเอียดก็พามารีวิวบอนสีหนุมานเข้าเฝ้าตัวนี้นะคะ บอนสีตัวนี้ก็จะเป็นกระดูกของก็จะเป็นสีแดงตัดชมพู หลายเส้นก็จะเป็นสีแดงตัดชมพูเหมือนกันแล้วก็จะมีก็ใบสีเขียว ก็ใบก้องก็จะปลิวมา นะคะ ก็ใบจะปลิว การจะเป็นสีน้ำตาลอมม่วง การจะเป็นสีน้ำตาลอมม่วง ตอนนี้ก็ มีมา2ใบกับ1ลอดนะก็มี2ใบกับ1ลอด เนี่ยเพราะว่าต้นของเขากัดซี่ก็จะมีสีเก้า มีสีเก้าปนมาด้วยแต่ว่า หนุมานตัวนี้ก็ไม่ได้มีหูเหมือนหนุมานอมพลับพลา เพราะว่า แต่ก็อยู่ในกลุ่มเดียวกันคือกลุ่มที่หนึ่ง ก็เรียกว่ากลุ่มสีแดงอมชมพูการใบแต่ถ้ากลุ่มที่สองจะมี สีชมพูกับเก้า ตัวนี้เป็นแดงกับชมพู แล้วก็มีสีเขียวมาหลายเส้นของก็จะเป็น สีชมพู ออกแดงๆหมดเลยกระดูกสะดือก็แดง เนี่ย บอนชนิดนี้ใบของเขา จะสั้นใบสั้นแต่ว่าใบกว้างใบใหญ่ นะคะลักษณะของเขาคือใบใหญ่ แต่ว่าสั้น ความสูงก็สูงไม่เยอะ ก็การเลี้ยงดูก็ไม่ได้ยุ่งยากเหมือนกันนะนี่ก็เลี้ยงหายเหมือนกันก็ไปก็ไม่ต้องจ่ายตู้เป็นบอนเลี้ยงนอกตู้ เป็นบอนโบราณบอนซี่ชนิดนี้เป็นบอนโบราณ อยู่ในกลุ่มหนุมาน ตอนนี้ก็ไปเย็ดก็มีอยู่3ตัวแล้ว3สายพันธุ์หนุมานเข้าเฝ้าหนุมานอมพลับพลาแล้วก็หนุมารจองถนน คือมี3ตัวก็ไปตัวนี้ ที่ไปยัดปลามารีวิวไว้ชมกันคือ3ตัวแล้ว เนี่ยถ้าเคยคิดจะเลี้ยงจะห้ามาดู ก็ลองนะคะไปยัดมารีวิวไว้แล้วว่า แบบไหน ให้ดูลักษณะอย่างไรคือตัวไหน ให้ดูแบบไหนหนุมาน ใบของเขา จะเป็นกระดูกสีอะไร เนี่ยค่ะ อันนี้ใบยังเล็กเลยยังอ่อนๆแต่ถ้าตอนเขากัดซี่เดียวใบของเขาก็จะเป็น มีสีก้ามาด้วย ตัวนี้ จะมีสีก้ามาด้วยถ้าใคร รักใครชอบก็ลองห้ามาปลูกกันดูนะคะเพราะว่าตอนนี้ บอนจะไอ้บอนเนียนก็ประหยัดตอนนี้ก็เป็นรายได้ก็ประหยัดไปแล้ว ประหยัดก็ทำตอนนี้คือมีรายได้มาให้ประหยัดแล้วแต่ก่อนประหยัดก็เลี้ยงไว้เพื่อความสวยงามเหมือนกัน เพื่อความสวยงามแต่ว่าพอมาตอนนี้ประหยัดก็เลี้ยงไว้ เป็นอาชีพเสริมได้แล้วหรือว่าจะถ้าใครจะทำเป็นอาชีพหลักก็ได้คือหามาเลี้ยงไว้มากๆวิธีขยายพันธุ์ก็คือ มีอยู่ด้วยกันของประหยัดที่ประหยัดทำตอนนี้ก็มีคือหนึ่ง วิธีแยกหน่อ แยกหน่อคือเราแยกออกมาจากต้นคืออันก็เรียกว่าวิธีแยกหน่อ แล้วก็ตีซอง ก็วิธีผ่าหัว ก็คือ เราเอาหัวของเก่า หัวเนี่ยขึ้นมาลางแล้วก็ เราตัดจอมออกเพื่อที่จะเอาจอมนั้นไปปลูก ตัดไอ้ติดหัวอยู่บาง เอาตัดเอาจอมไปปลูกแล้วก็เอาหัวมาป้า ค่ะคือแล้วก็มี วิธี ก็ผสมเกสรแต่ก็ประหยัดยังไม่มีนะคะที่บ้านผสมเกสรนี่ประหยัดก็ยังทำไม่เป็นแล้วก็ยังไม่มีดอกไอ้ด้วย ถ้ามีดอกวันไหนประหยัดก็จะมาลองผสมดู แล้วก็วิธีที่สี่ก็คือเปาะเนื้อเยื่อแต่ก็ประหยัดตอนนี้ที่ทำพื้นได้สองวิธี แยกนอกับผ่าหัว เนี่ยค่ะ คือต้องวิธีนี้แต่ประหยัด ทำมาแล้ว นะคะบอน สายพันธุ์นี้ก็แตกโน่ไอ ก็ไอโน่เร็วเหมือนกันแต่ตอนนี้ก็ไปอันไปเพิ่งได้มาเลย ยังไม่มีโน่ ยังไม่ได้ขยายพันธุ์โรคคนก็ไปตอนนี้พอได้มาอย่างละตอน โรคก็ขยายพันธุ์ได้เดี๋ยวไปจะมีมาแบ่ง นะคะสำหรับใครที่ว่าอยากได้บอนสีของประหยัดก็ลองเอ็ดไลน์เข้ามาดูเพื่อว่าตัวไหน ที่ประหยัดพอที่จะแบ่งได้ก็ไปจะแบ่งให้ แต่ว่าประหยัดก็มีไม่เยอะเหมือนกันประหยัดก็มาทำคลิป ทำเสร็จประหยัดก็จะแบ่ง ออกไปบ้างเพื่อFC คนไหนที่ว่าสนใจชอบก็ลองตักลอง add ไลน์เข้ามาดูนะคะ เนี่ยวันนี้ไปก็พามา ชมบอนสีหนุมาน ตอนนี้บอนสีหนุมานนี่ก็คือราคาอยู่ที่ประมาณหลักพัน ตัวนี้หลักพันแล้ว หนุมาน แต่ละตัวอยู่ที่หลักพันตอนนี้แต่มาอยากด้วย สำหรับวันนี้ป้าเอียดก็พามารีวิวพามาชมบอนสีหนุมานเข้าเฝ้านะคะ เนี่ยก็เห็นความสวยงามความแตกต่างของป้าเอียดไปแล้ว แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ กดแชร์เพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้ป้าเอียดและปีนายหัวยาได้ทำคลิปต่อๆไป แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้แจ้งเตือนเพื่อที่จะได้รับชมคลิปใหม่ๆ นะคะ แล้วก็ ดูแลสุขภาพตัวเองและครอบครัว ขอให้ปลอดโรคปลอดภัยกันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้ป้าเอียดก็ขอบคุณมากค่ะ บาย